สวัสดีครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือเครื่อง EFace สิบ นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องสแกนใบหน้าที่มีความสามารถในเรื่องของการเชื่อมต่อ Wi-Fi วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าเครื่อง EFace สิบ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ มันมีความพิเศษแล้วก็ความน่าสนใจในการเอาไปใช้งานเป็นอย่างไรบ้าง จุดเด่นของเครื่อง EFace สิบ นะครับ ที่น่าสนใจในจุดหนึ่งก็คือตรงที่ด้านใต้ของตัวเครื่องนี้จะมีช่องให้เสียบตัว ยู เอส บี นะครับ เราสามารถจะเอา ยู เอส บี drive ไปเสียบแล้วก็ Copy เอาข้อมูลออกมาได้ ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีในช่องตัวที่เป็นต่อสาย LAN นะครับ เราสามารถที่จะใช้สาย LAN เสียบลงไปในตัวเครื่อง เพื่อ set up เป็นระบบในจุดที่เชื่อมต่อที่มีระบบ Network LAN อยู่แล้วก็ได้นะครับ ถัดมานะครับใน connector ที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับที่เห็นก็จะมีช่องสำหรับใช้ต่อกับกลอนแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ เราสามารถใช้ connector ที่มีอยู่ในชุดนะครับผมเสียบเข้าไปแล้วก็นำไปติดตั้งใช้เป็นระบบกลอนแม่เหล็กไฟฟ้าได้นะครับ ก็จะมีช่องต่อที่เป็น Input นะครับ สิบสอง โวลต์ เครื่องตัวนี้จะใช้เป็น สิบสอง โวลต์ ไฟ สิบสอง โวลต์ นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะนำเอาไปใช้กับชุดกรอนแม่เหล็กไฟฟ้าหรือ power supply เพื่อติดตั้งเป็นระบบเปิดปิดประตู สแกนใบหน้าเปิดปิดประตูได้นะครับ และอีกหนึ่งจุดเด่นของตัวเครื่อง EFace สิบ หรือ EFace สิบ ตัวนี้ก็คือความเร็วในเรื่องของระบบการจับภาพนะครับ หน้าจอขนาดใหญ่นะครับ เป็นแนวนอนตรงนี้ มีระบบแสงที่ใช้เมื่อมีการใช้งานบนกับจุดที่มีความมืดนะครับผมไฟที่ตรงนี้ก็จะส่องสว่างขึ้นมาในกรณีที่จุดที่ใช้งานมีความแตกต่างทางแสงสว่างนะครับ ระบบ Visible Light เป็นแสงที่ใช้ในเรื่องของการจับภาพ อีกจุดหนึ่งอีกจุดเด่นหนึ่งเลยนะครับ ที่เป็นคีย์ของการใช้งาน นั่นก็คือเครื่องรุ่นนี้นะครับ ได้มีการเพิ่มนะครับที่ทางบริษัท Time Access ของเราจำหน่ายนะครับ ได้มีการเพิ่มฟังก์ชันของตัว Wi-Fi เข้ามานะครับ นั่นหมายความว่าผู้ใช้งานนะครับ สามารถที่จะเลือกใช้ตัว Wi-Fi ที่อยู่ในพื้นที่ได้ แทนการใช้ระบบสาย LAN เอาเครื่องตัวนี้ไปนะครับผมก็ไปเลือกติดตั้งในจุดที่สัญญาณ Wi-Fi ถึงนะครับ แล้วก็ทำการลงทะเบียน เก็บใช้งานทำเป็นใช้ในเรื่องของระบบบันทึกเวลาได้ หรือจะใช้ในส่วนของการทำเป็นระบบเปิดปิดประตูนะครับ ระบบเปิดปิดประตูเครื่องขนาดเล็กกระทัดรัดติดในกับผนังนะครับผมสามารถติดกับผนังแล้วก็ยึดเข้ากับพื้นที่ที่มีพื้นที่จำกัดในการใช้งานได้ เพิ่มความสวยงามไปอีกอย่างนะครับสำหรับตัวรุ่น EFace สิบ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็อยากจะเป็นอีกสินค้าตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้กับของผู้ที่กำลังมองหานะครับผม ขอบคุณมากครับ